ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์และลัคนากันย์ประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 สิงหาคมถึงวันที่ 22 กันยายนนะคะ ช่องนี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ที่เป็นคนโสดจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้รับการติดต่อจากคนที่เคย คุยกันแล้ว แล้วก็หายไป คือไม่ได้มีประเด็นอะไรกันนะ เหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมา คือเข้ามาพูดคุยกัน เข้ามารู้จักกัน อาจจะได้รู้จักว่า เออ เราเป็นเพื่อนกับคนนั้นคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเคยสนใจกันมาก่อนในอดีต แต่ก็ไม่ได้สานความสัมพันธ์อะไรมากนัก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าเนี่ย คนคนนี้จะกลับมาพูดคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วถึงแม้ว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณเองจะมีกำแพงในใจมากแค่ไหน เช่นว่าคนนี้เคยเข้ามาแล้ว แล้วเคยออกไปแล้ว หรือว่าคนคนนี้ครั้งที่แล้วก็ดูไม่ค่อยเท่าไหร่ หมายถึงว่าอาจจะไม่ค่อยมีความจริงใจจริงจังเท่าไหร่ แต่ก็ต้องบอกว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้ทำให้คุณใจบางมากๆนะคะ เพราะว่าเขากลับมา ในทางของการที่แบบว่าเขาค่อนข้างที่จะแสดงออกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากขึ้นว่าเขารู้สึกอะไรอย่างไง ก็ มีเกณฑ์ที่ว่าตัวคุณเองจะหวั่นไหวกับสิ่งที่เขาทำกับสิ่งที่เขาพูด คุณมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้รู้จักกันและกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ายิ่งรู้จักตัวเราเองก็ยิ่งชอบเขายิ่งสนใจเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ บรรยากาศใน episode นี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ค่อนข้างที่จะ happy มีเรื่องโรแมนติกเข้ามา มีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาด้วย ก็มาจากเขานั่นแหละนะคะ เขาเองก็พยายามที่จะทำให้เราประทับใจนะ ส่วนตัวเราเองตอนแรกๆก็มีกำแพง ตอนแรกอาจจะตั้งป้อมหรืออาจจะอะไรก็ตาม แต่หลังๆมาก็เห็นว่าเราเองก็อินกับเขาอยู่พอสมควรนะคะ คุณคนโสด ไหนดูไพ่เพิ่มเติมซิเมษายนนี้ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณกันที่เป็นคนโสดนะคะ จะเป็นยังไงอีก บรรยากาศมันก็ดำเนินไปแหละ ความคิดมากมันก็ยังมี แต่ก็ต้องบอกเลยว่าใน episode นี้เขา treat คุณดีจริงๆ การกลับมาของเขาในครั้งนี้เขา treat คุณดีมากๆ จนทำให้คุณแบบ อ่อนไหวกับเขาไปเลยอะนะ ไหนดูซิเมษายนนี้คุณกันคุณจะรู้สึกยังไงคะกับเขาคนนั้นที่กลับเข้ามา คือพื้นฐานโดยปกติแล้วอะคนคนนี้ก็เป็นคนที่เหมือนกับตรงสเปคเราอยู่แล้วหรือว่าเป็นคนที่เราชอบหรือเรามีความสนใจอยู่แล้วพอได้รู้จักเพิ่มมากขึ้นมันก็เลยทำให้เหมือนแบบความรู้สึกหรืออะไรหลายๆอย่างมันก้าวกระโดดไปในทิศทางที่แบบมากขึ้นได้ง่ายมากๆนะคะ เขาล่ะคะเขาคนนั้นที่กลับมาเนี่ย เขารู้สึกยังไง เขามีความรู้สึกว่าเรากับเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่น่าจะเข้ากันได้นะ ถึงแม้ว่าเขากับเราจะไม่ได้คุยกันในช่วงจังหวะเวลาหนึ่ง แต่เขาก็ยังมีคิดหรือ มีการส่องเราอยู่เรื่อยๆส่องเราอยู่ตลอด แล้วก็พอเห็นไปเห็นมาส่องไปส่องมาก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรากับเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันได้ก็ดูน่าสนใจ อาจจะมีงานอดิเรกที่ตรงกันความชอบที่ตรงกันเพราะในที่นี้มีไพ่ passion ขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ดูแล้วมีเรื่องอะไรหลายอย่างเลยแหละให้คุย มองว่าใน episode นี้คุณกันจะ enjoy กับบทสนทนากับคนคนนี้มากๆนะคะ มองว่าบทสรุปคุณกันใน episode นี้ดู happy ดีกับในเรื่องของความสัมพันธ์ อะไรหลายๆอย่างดูคุยดูเข้าใจกัน แต่ในที่นี้ยังไม่เห็นไพ่ในเรื่องของการที่แบบว่าจะเขาคนนั้นจะทำอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์มันก้าวกระโดดหรือว่าเป็นอะไรที่ มั่นคง เป็นช่วงจังหวะเวลาของการเริ่มต้นค่ะที่แบบว่าพอเริ่มต้นแล้วเนี่ยก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีเริ่มต้นที่ happy แล้วก็มีความสุขนะคะก็เป็นช่วงจังหวะเวลาของการได้เรียนรู้กันและกันนะคะสำหรับคุณกันใน episode นี้ก็มองว่าค่อนข้าง happy เลยกับคนที่เข้ามาเขา เป็นในแบบที่คุณต้องการหรือเป็นในแบบที่คุณชอบมากๆเพราะฉะนั้นการคุยหรือบทสนทนาอะไรใดๆค่อนข้างที่จะ happy แล้วก็ enjoy ค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับของคุณคนโสดก็เป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูของคนที่ มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับของชาวราศีกันย์และลัคนากันย์ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะในกรณีที่คุณทั้งคู่สานความสัมพันธ์กันมานาน นานในที่นี้อาจจะหมายถึง3อาทิตย์หรือว่า3เดือนนะคะเป็นไปได้เหมือนกัน หรือ3ปีนะคะก็เป็นไปได้นะคะถ้าสมมุติว่าสานความสัมพันธ์กันมานาน เกินนี้นะคะ แล้วความสัมพันธ์มันยังไม่มีอะไรชัดเจนเนี่ยคุณจะมานั่งตัดสินใจกับตัวเองแล้วนะว่าคุณจะทำอย่างไรดีคุณอยากที่จะทำให้เรื่องราวความสัมพันธ์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไงอะเป็นอะไรที่ชัดเจนหรือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ อย่างน้อยๆอยากที่จะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าสมมติว่าคนคนนี้ ไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ ก็มองว่าตัวคุณเองนะคะ พร้อมที่จะจบหรือว่าพร้อมที่จะเดินจากไป เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้คุณเองก็พยายามเต็มที่สุดๆแล้ว แล้วถ้าสมมติว่ามันจะไม่ work เขาจะไม่เลือกเรา หรือเขาจะไม่ไปกับเราต่อ คุณเองก็รู้สึกว่ามันคงจะต้องพอแค่นี้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้วนะคะ ถามว่าจริงๆคุณพึงพอใจในความสัมพันธ์นี้ไหม เขาคือคนที่ดีต่อใจกับคุณไหม คุณมองว่าเขาก็ดีนะคะ แต่ว่ามันเป็นความดีที่ไม่ได้สม่ำเสมอ ขนาดนั้น คืออารมณ์เหมือนแบบ เป็นคนคุยกันที่คุยกันไปแบบ คุยกันได้เรื่อยๆ คุยกันไปเป็นอีกปีๆก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณเองดูไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น คุณอยากได้อะไรที่ชัดเจน ซึ่งก็เนี่ยแหละค่ะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ตัดสินใจนะ ในเดือนเมษายนนี้ ไหนขอดูไพ่เพิ่มเติมสิ เมษายนนี้นะคะ คุณกันที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จะเป็นยังไงอีกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ ฉันว่าคุณทบทวนแล้วคุณจะพูดเลยอะ คุณจะถามเขาเลยตรงๆ ว่าจะยังไง จะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้หรืออะไรยังไง เพราะว่าคุณเริ่มไม่โอเคแล้วกับสถานการณ์ที่มันคลุมเครือแบบเนี้ย ก็เลยทำให้คิดว่าคุณน่าจะพูดหรือจะถามตรงๆ ดูความรู้สึกของแต่ละคนกันนะคะ เมษายนนี้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ตัวคุณเอง คุณจะรู้สึกยังไงคะกับเขาคนนั้น คุณผิดหวัง คุณผิดหวังกับคนนี้นะ เพราะว่าคุณนะให้ใจเขาไปเยอะ คุณเคยพยายามทำนู้นทำนั้นทำนี้ค่อนข้างเยอะมากๆในความสัมพันธ์ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณได้รับกลับมามันไม่ได้เท่ากับที่คุณให้ไปเลย เหมือนให้ไป100เขาให้เรากลับมา60อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันไม่โอเค แล้วเขาล่ะคะ เขารู้สึกยังไง กับคุณกัน คนเนี้ย เขาก็ชอบคุณนะ เขาชอบคุณ เขามีความรู้สึกดีกับคุณ แต่เขารักตัวเองมากกว่า เหมือนแบบ ก็ชอบที่มีคุณ ก็ชอบที่ได้คุยกับคุณ แต่ว่าถ้าให้เลือกก็คงจะเลือกตัวเอง หรือบางคนถ้าสมมติว่า เป็นคนที่ช่างเลือกหรือขี้เบื่อหน่อย ก็ยัง enjoy กับการเลือก ก็ยัง enjoy กับการมี choice มีตัวเลือกอื่นๆอีก ยังอยากไปเรื่อยๆ มองว่าอยากไปเรื่อยๆ ยังไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานอะไรใดๆ จินตนาการไม่ออกว่าเวลาที่ตัวเองมีความรักจะเป็นยังไงอะนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วเขา จะสรุปรวมเลยว่าคนคนนี้ยังไม่พร้อมในการที่จะมีความสัมพันธ์กับใคร แต่คุณกันนะพร้อมแล้ว แล้วคุณกันตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณลงอะไรไปเยอะแล้วอะกับความสัมพันธ์เนี้ย เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนนี้มองว่าคุณจะสามารถตัดสินใจได้นะคะว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้จากการที่ถามเขาตรงๆเลย แล้วถามว่าคุณจะได้คำตอบตรงๆไหม คุณอาจจะไม่ได้คำตอบตรงๆจากคนนี้อาจจะเป็นคำปลอบใจนะคะ ที่ได้กลับมาแต่คุณจะตัดสินใจได้เองอะว่าคุณไม่เอาละคุณพอละคุณอยากที่จะ คุณอยากที่จะเป็นอิสระคุณอยากที่จะ อยู่กับตัวเองหรือคุณอยากที่จะไปหาใครคนอื่นที่ดูพร้อมมากกว่านี้หรือว่าสามารถรักคุณได้มากกว่าเขาหรือสามารถชัดเจนกับคุณได้มากกว่าเขานะคะเอาละค่ะสำหรับคุณกันก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับของความสัมพันธ์คนมีคนคุยไม่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสำหรับคนมีคู่จะเป็นยังไงกันบ้างนะ สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันที่มีคู่แล้วนะคะ ในเดือนเมษายนนี้มองว่าเป็นเดือนที่ happy เดือนหนึ่งเลยนะคะ Main Energy ของคุณได้เป็นไพ่10เหรียญนะคะมีเกณฑ์ที่ว่าจะใช้เวลาร่วมกันค่อนข้างเยอะหรืออาจจะหมายถึง แต่ละคนใช้เวลากับครอบครัวของตัวเองเยอะหรืออาจจะหมายถึงเราทั้งคู่เนี่ยนะคะใช้เวลาด้วยกันค่อนข้างที่จะเยอะก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นเดือนที่ happy แล้วก็มีความสุขแล้วคู่ของคุณนะคะในเดือนนี้ดูแล้วเขาเองก็พยายามนะในการที่จะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกประทับใจหรือพอใจคุณอยู่พอสมควรมันเป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาอยากให้เรามีโมเมนต์ดีๆมีช่วงจังหวะเวลาดีๆนะคะก็เลยพยายามทำนู่นทำนั่นทำนี่ให้ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีตัวเขาเองอาจจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรบางอันบางอย่างมันไม่เป็นตัวเขาเองมากนักแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำแล้วจะทำให้เรา happy เขาเองก็โอเคกับจุดๆนั้นเพราะฉะนั้นมองแล้วใน episode นี้ฉันมองว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ดูจะดำเนินผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะความรักอะไรใดๆที่มีต่อกันก็ยังคงอยู่แล้วในเดือนนี้ไม่ว่าจะคุยอะไรกันนะฉันมองว่าการแบบจะทะเลาะกันก็ยากมากอะเพราะอย่างที่บอกมันจะมีฝ่ายหนึ่งที่ยอมฝ่ายหนึ่งเสมอนะคะเพราะว่าอยากให้แบบมีช่วงจังหวะเวลาที่ดีหรือว่าอาจจะมองว่าช่วงนี้เราใช้เวลากับครอบครัวหรือว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงจังหวะเวลาพิเศษของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแล้ว ก็ดูจะมีคนยอมอะนะคะ เมษายนนี้นะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะที่มีคู่แล้วจะเป็นยังไงอีก มีคนทำงานหนักมากกว่าจริงๆด้วย ทำไมอะ อาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้เขาคนเนี้ยคนที่ยอมในความสัมพันธ์เนี่ยอะอันดับแรกอาจจะเคยทำผิดต่อเราอาจเคยทำไม่ดีต่อเรา2คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ค่อยว่างทีนี้พอเดือนนี้พอว่างหรือว่าพอมีช่วงจังหวะเวลาด้วยกันอะไรดีๆร่วมกันเนี่ยก็เลยพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหาน้อยที่สุดนะคะ ซึ่งบอกตามตรงว่าตัวคุณเองก็รู้สึก happy กับคู่ของคุณนะ รู้สึกดีที่แบบได้ทำกิจกรรมร่วมกันเดินทางร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคู่ของเราก็ดู happy เหมือนกัน แต่เขา happy ที่เรา happy ไม่ได้ happy ที่แบบว่าทำกิจกรรมอะไรร่วมกันหรอก เขาดูแบบ ดูชอบที่เรา happy มากกว่า ดูแล้วเขาก็ดูเหนื่อยๆนะ แต่ว่าคุณคือคนที่เขารักอะ คุณคือคนที่เขารักและเขาอยากที่จะใช้ช่วงแบบเวลานี้ร่วมด้วยอะ เขาก็เลยแบบ รู้สึกว่ามันก็คุ้มค่านะ เพราะฉะนั้นดูซิบทสรุปของคนมีคู่นะคะคุณกัน บทสรุปอาจจะแปลได้ว่าจากความสัมพันธ์เดิมทีที่ดูไม่ค่อยมีเวลากัน ก็ดูจะมีเวลาให้กันมากขึ้น ดูจะเปลี่ยนไปเป็นในทิศทางที่ดีขึ้น แฮปปี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ใช้จังหวะเวลาดีๆร่วมกันมากขึ้นด้วย บางคนถ้าสมมติว่าเขาเคย ไม่ค่อยน่ารักกับเราก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะว่าดูแล้วอยากที่จะให้เราทั้งคู่มีช่วงจังหวะเวลาดีๆร่วมกันค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับของคุณกันนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอขอบคุณสำหรับการ Subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน และเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ